ผลงานวาดภาพสีน้ำมันโดย ต้นน้ำ คงฤทธิ์ หลาวทอง ภายใต้แนวคิด การอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติอย่างยั่งยืน
เรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์คงฤทธิ์ หลาวทองครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอ่าเชิญครับ
สวัสดีครับ โอ้โหนี่ผมไม่เชื่อนะฮะยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยครับจะมีฝีไม้ลายมือขนาดนี้
เชิญครับ นะผมรู้ว่านึกว่าจะเป็น เหมือนอาจารย์เฉลิมชัยเหมือนทางนู้นนะโอ
ครับ
เดี๋ยวนะหมายถึงว่าภาพพวกนี้ของท่านทั้งหมด
้ ครับของของของอาจารย์คงฤทธิ์ครับผมเห็นภาพแต่ละภาพแล้วคิดถึงบ้านมากอาจารย์
ครับผม
เนาะ
นะเราอยู่ในวัยเด็กเราเคยผ่านแบบนี้หมดเลยนะครับ
จริงครับ นี่ภาพแต่ละภาพมันจะบ่งบอกถึงยุคที่ยังคนไทยยังมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะ
อืม
หรือถ้าถามว่าอาจารย์ ยังเหลือไหมชีวิตแบบนี้
แบบนี้
มียังมีนะ
มีมีอยู่ครับแต่ก็เริ่มจะหายสาบสูญไปแล้ว
อืม
มาดูภาพแรกเลยครับอยากถามมากเลย
ไปดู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 หน่อยไปดูหน่อย
อาจารย์ครับช่วงเย็นหรือช่วงเช้าครับตอนนี้
อันนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ
กลับบ้านกันนะ
เป็นภาพฝูงควายข้ามแม่น้ำอันนี้ผมไปที่สถานที่จริงๆเลยครับ
อาจารย์แสงคือคือมันละเอียดมากครับ
นะ แสงอุ่นๆยามเย็น
อาจารย์ให้ควายวัวคนหยุดนิ่งแล้วยืนวาดอย่างนี้นะ
<laughs> ไม่ฮะไม่ฮะผมไปอยู่นู่นประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อ่า
เพื่อจะดูบรรยากาศการเดินข้ามแม่น้ำครับแล้วก็ค่อยสเก็ตภาพออกมา
ย่างมือแรงกลับบ้านโอ้ยแต่นาย
ครับรายละเอียดอาจารย์จะไม่ทิ้งนะฮะนี่คือชาวบ้านจริงๆก็จะมี
เออ
น้องหมาอยู่
เออนะ
เดินตามอยู่นะครับ
เออ
ครับผม
แล้วแล้วเทคนิคหรือวิธีเขียนก็ต้องเป็นอาจารย์ศิลปากรหรือใครที่สอนเราอย่างนั้นใช่ไหม
มี มีไหมฮะ
อ๋ออันนี้ผมจะเรียนโดยตรงจากคุณพ่อ ครับ
ฮะ
เอาคุณพ่อเป็นศิลปิน
พ่อเป็นเป็นจิตรกรวาดภาพเป็นศิลปินพ่อไม่อยากให้เรียกว่าเป็นศิลปิน
เหรอฮะ
ให้พ่อบอกว่าเรียกว่าจิตรกรดีกว่า
จิตรกรนะครับท่านชื่อชื่ออะไรครับ
ครับผม ชื่ออาจารย์อิสระหลาวทอง
อิสระหลาวทอง
ครับ
ต้นน้ำเกิดในตระกูลศิลปะ ซึ่งทั้งคุณปู่และคุณพ่อเป็นอาร์ติสต์ เขาเริ่มวาดภาพตั้งแต่จำความได้ ซึ่งในขณะนั้นต้นน้ำมีความคิดว่าคนทุกคนบนโลกใบนี้สามารถวาดภาพได้สวย เนื่องมาจากการเห็นคนรอบข้าง วาดภาพได้สวยกันทุกคน ดังนั้นเขาจึงมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นอาร์ติสต์นับตั้งแต่บัดนั้น ต้นน้ำสร้างสรรค์งานศิลปะของเขาด้วยใจรักอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปี ด้วยความเพียรและความมุ่งมั่น
อาจารย์อยู่ในโลกปัจจุบันรู้สึกยังไงรู้สึกว่าเบื่อมันหรือว่าอยู่ได้สองแบบหรือเป็นยังไง
คือคือผมผมมานึกถึงมนุษย์ที่มีความปราณีต ที่อยู่ท่ามกลาง วิถีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ยิ่งใหญ่
ครับ
ครับผมมานึกถึงว่า ถ้าถ้าเกิดว่าเราจะแทน concept ตรงเนี้ย เราจะวาดภาพอะไรออกมา
อืม
ครับผมมานึกถึงภาพวิถีชีวิตในชนบท
อืม
เป็นวิถีที่คนเนี่ยให้เกียรติกับธรรมชาติ
อืม
ในชนบทเราจะมีการไหว้ปูตามีการทำเป็นปูตาขึ้นมาเพื่อจะรักษาป่า
อืม
ครับนี่คือเป็น
สารสารสารปูปูตามหาเรื่องนะอ่า
ใช่ครับศาลปูตา
เพื่อเพื่อให้คงความเคารพธรรมชาติอยู่อืม
ใช่ครับ แล้วนี่ธรรมชาติเนี่ยก็จะต้อง ตอบแทนมนุษย์โดยการให้ทรัพยากร
ครับ
ครับที่เพียงพอต่อการดำรงดำรงเผ่าพันธุ์
ครับ
เมื่อออกสตาร์ทเร็วก็มีโอกาสถึงเส้นชัยเร็ว ผลงานของต้นน้ำได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะหลายประเทศได้ให้ความสนใจ ขอซื้อผลงานและลิขสิทธิ์ผลงานเพื่อไปพิมพ์จำหน่าย ซึ่งผลงานส่วนหนึ่งเป็นสินค้าของสมาคมโปโลในพระบรมราชูปถัมภ์เจ้าฟ้าชายชาลส์ประเทศอังกฤษ